สวัสดีช่วงหัวค่ำนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังไม่นอนแล้วก็เลื่อนฟีดมาเจอฝนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกว่าซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่ P9 Home เนี่ยได้อะไรแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ P9 Home เนี่ยประกอบธุรกิจเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์มาเกือบ8 ปีนะคะ 8 ปีที่มีผลงานจริงนะคะ ส่งบ้านจริงนะคะ ฝนดูแลทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกวัสดุขั้นตอนการผลิต จนถึงส่งมอบนะคะ ฝนก็ไปส่งมอบเองทุกหลัง นอกจากบางหลังนะคะที่ส่งพร้อมกันนะคะ อันนั้นฝนก็จะไปดูแลทีหลัง แต่การันตีจากหน้าเพจได้เลยนะคะ จากรีวิวต่างๆ ว่าฝนไปดูแลเองนะคะ 8 ปีกับปัญหาคนที่ไม่เคยเจอจะแก้ไขไม่ได้ จะแก้ไขไม่ถูกจุดสำหรับบ้านน็อคดาวน์นะคะ P9 Home เจอมาสารพันปัญหานะคะ จนถึงณวันนี้นะคะ ปัญหาเหล่านั้นหมดไปนะคะ เพราะว่าเราเรียนรู้แก้ไขนะคะ จนลูกค้าได้บ้านที่มีคุณภาพไปแน่นอนนะคะ 8 ปีที่ไม่เคยทิ้งงาน ก่อนหน้านั้นที่ทำรับเหมาก่อสร้างก็ยังเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะคะ ฝนและทีมงานพร้อมดูแลคุณตั้งแต่วันแรกที่มาเซ็นสัญญานะคะ จนถึงวันเข้าอยู่และหลังการขายนะคะ ก็ยังดูแลอยู่ถ้าปัญหาเกิดจากทางร้านนะคะ ฝนเข้าดูแลให้ทุกหลังนะคะ 8 ปีนะคะ กับทีมงานที่มีประสบการณ์ พวกเราพร้อมนะคะ ที่จะให้การบริการกับทุกท่านอย่างจริงใจและเต็มใจอย่างตั้งใจนะคะ 8 ปีที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำนี่แหละคือการการันตีถึงคุณภาพและการบริการที่ทุกท่านได้รับจากเรานะคะ ถึงกลับมาซื้อซ้ำอีกครั้ง บ้านนะคะ เป็นของที่ซื้อแล้วจะต้องอยู่ไปตลอดนะคะคำถามคือคุณจะเลือกให้ใครสร้าง คุณจะไว้ใจ นั่นแหละค่ะ คือคำตอบ ของถูกในวันนี้อาจจะเป็นของแพงในวันหน้า เสียทั้งเวลานะคะ เสียทั้งสุขภาพจิตนะคะ ฝนไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ร้านที่ดีที่สุดที่คุณผ่านมาเจอนะคะ แต่อยากให้ทุกท่านดูผลงานนานๆ ดูรีวิวเยอะๆ ที่ฝนถ่ายมาไม่ใช่การนัดแนะกับลูกค้านะคะ อันนั้นคือความรู้สึกของลูกค้าจริงๆนะคะ ฝนก็ขออนุญาตเป็นบางท่านที่เขาอยากจะรีวิว อยากจะบอกต่อถึงประสบการณ์การสัมผัสที่เขาได้รับจาก P9 Home ไปนะคะ ซื้อบ้านที่ P9 Home นะคะ ราคาสมเหตุสมผล ทั้งคุณภาพวัสดุนะคะ ที่คุณจะตัดสินใจได้ง่าย ที่จะเลือกความสบายใจนะคะ เมื่อซื้อบ้านกับเราไป P9 Home มีความชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมาเรื่องราคานะคะ แล้วก็ ลงคลิปแต่ละคลิปนะคะ ฝนตรงไปตรงมาราคาเท่าไหนนะคะ ที่ลูกค้าเห็นมาก็คือเท่านั้นไม่มีการบวกเพิ่ม ผนังในไม่ได้กรุฝ้าไม่ได้ใส่ อุปกรณ์ไฟไม่ได้เพิ่ม ชักโครกไม่ได้เพิ่ม ไม่มีนะคะ ของเราราคาที่เห็นคือบ้านพร้อมอยู่ทุกหลังนะคะ ไม่มีลูกค้าไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วทั้งนั้น P9 Home มีความชัดเจนและตรงไปตรงมาค่ะ ฝนและคุณกิตทีมงานนะคะ มีความจริงใจตั้งใจที่จะทำบ้านทุกหลังที่ซื้อจากเราไปนะคะ คุณจะได้ทั้งความเชื่อมั่นคุณภาพและราคาที่คุณเขาเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะคะ พวกเรามีความตั้งใจนะคะในการผลิตบ้านน็อคดาวน์ดีๆ ที่ลูกค้าไม่อยากปวดหัวเรื่องการโดนทิ้งงานนะคะ โดนโกงนะคะ เพราะบางคนคือเงินเก็บนะคะ เงินเกษียณฝนเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นให้ฝนเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในบ้านหลังหนึ่งที่คุณฝันไว้นะคะ ฝนจะสานฝันแล้วก็ตั้งใจเต็มใจทำให้ทุกหลังนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ของฝนมี2สาขาสุพรรณบุรีอยู่ที่อู่ทอง แล้วก็ระยองอยู่ที่บ้านฉางนะคะ เปิดทุกวันเข้าดูหน้างานได้ก่อนนะคะ คือบ้านตัวอย่างอ่ะเราจะไม่มีแต่ที่สุพรรณจะมีหลังใหญ่เลยนะคะ ที่ฝนอยู่เองที่ถ่ายคลิปอยู่หลังนี้แหละค่ะ หลังใหญ่ๆเลย แต่ที่ระยองส่วนใหญ่จะเป็นงานนะคะ ที่ลูกค้าสั่งสร้างอันนั้นนะคะ ลูกค้าแค่มาดูว่ามีตัวตนจริงนะคะ คุณภาพงานจริงวัสดุที่จะได้รับไปแค่นั้นฝนว่าก็ตัดสินใจได้แล้วค่ะ วันนี้ฝนฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ